คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ฝ้าก็ยังไม่มาเขาเขาไม่ตีฝ้าข้างนอกแล้วครับ แต่ผม ผมว่าตอนเสร็จมันน่าจะสดใสดีนะ แต่ผมว่าตรงที่มันอันตรายตรงเนี้ยก็คือมัน เออ เดี๋ยวเวลามันเสร็จมันจะมีประตูนะ แล้วมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ทางเนี้ย ทำทำฝ้าก็ให้ดู ผมจะมามีมันมีห้องลับด้วยอ่ะที่เนี้ย แต่แต่เขาตีโครงกันเสร็จแล้วนะนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงเนี้ยเขาตีโครงกันเสร็จแล้วนะครับ แต่วันนี้พวกช่างไม่มาครับ เดี๋ยวผมจะสำรวจพวกดู ของผมพาทัวร์นะครับ หาช่าง ไม่มากันทุกที่เลยแต่ผมไม่กัด อ๋ออย่าเพิ่งถ่ายนะ วันนี้ช่างไม่มานะครับคุณผู้ชม ขนาดข้างบนยังไม่มีเลย แม้แต่บนนี้ ยังไม่มีเลยวันนี้โล่งโจ้งเลยนะครับ แล้วแล้วเขาเริ่มตีโครงกันเสร็จ แล้วแล้วมันมีห้องลับนะตรงเนี้ย แต่ห้องลับมันน่าจะอันตรายนะ ผมว่าห้องลับนี่มันอันตราย หรือไม่อันตรายก็ได้ไม่รู้ด้วยนะ แค่นี้แหละครับ